เบิดเลย เบิดเลย
<laughs> ไปไหนนี่พี่
ไปขี่ไปเรื่อย
เออ วันนี้พาพี่เล็ก ไป บ้านกรวดนะครับ ไปดูบ้านกรวดซะหน่อย ผมไม่ได้ไปนานแล้ว บ้านหินตัด บ้านหินตัด ตอนหนาว พี่เล็กดาวโทรศัพท์ใหม่ครับ ไหนพี่ ดูนะ
นี่
เครื่องโน้นวะ เฮ้ย นี่ครับ ไว้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยนะ อันนี้ซัมซุง A อะไรนะพี่ A52 วะ
35
A35 กล้อง3อันเลยนะ ฟิล์ม กระจก2ชั้นใช่ไหมนี่2ชั้น
สอง
2เลย รุ่นนี้จะแตกแต่ฟิล์มนะครับถ้าตก แตกข้างๆนอกจากกระแทกแรงๆอ่ะ นั่นแหละหน้าจอ แตกเลย
เป็นตาพญาเนาะ97โล
ตาพญา เขื่อนเมคาเคยไปเที่ยวยังเขื่อนเมคา อยู่ในหุบเขาเลย ก็มีหยังไปก็ไปดูเฉยๆ ช่วง เย็นๆผู้สาวจะมานั่งเต้ ย้อนแสง โอ้ มาเอาทรายเอาอยู่นี่แหละบ้านนี้แหละ
ทางซ้ายเขาอยู่ไส
อยู่นี่
เป็นท่าทรายเดี๋ยวบ่
ไม่เขาไปขนมา ตักเนี่ยขึ้นอย่างเดียว ถ้าทรายไม่มีหรอกแถวนี้ ใกล้ถึงบ้านกรวดแล้ว ผมออกรถร้านนี่แหละ
ใช่
อยู่ขวามือนี่ ตรงโค้งเนี่ย ร้านสก้าว
นี่
ครับ เอาอยู่นี่ นี่ โอ้ไปไหนกันนะ หาเห็ดบ่ เงียบ ถึงบ้านกรวดแล้ว ดูภูเขานั่นน่ะอย่างสูง
ซ้ำตัวข่อยไปหนองเรือ
เนอะ
แนมเห็นเขาโอ้ย
ไปกว่าจะถึง
ขี่รถอ้อมเขาที่นี่ บ้านเขาอยู่ฝั่งทั้งหมดเขาปามูลมาให้
อ๋อ
ขี่อ้อมเขาโค้งโอ้
นี่
แล้วลูกแล้ว
ไปเล่นบ้านกรวด บ้านกรวดมีอะไรให้เล่น เพราะเราไม่มีงานทำ <laughs> เงินก็ไม่ได้ นี่ชาติเจริญทรัพย์
นี่บ่
ครับ
โอ้ยมานี่นะ ขอสติกเกอร์มันขากลับพาก่อนนี่นะ
ได้ ถ้าแกอยู่นะ บ้านกรวดแล้ว บ้านกรวดก็อย่างนี้นี่เอง <laughs> เหมือนเดิม
ผมมายังมันคืนเนาะ
<laughs> มายามคืนนี้
มีสีสันหน่อย
สบายเลย
โทรหาเถ้าแก่เลย ช่วยด้วย
พาพี่เล็กมาขอเสื้อครับ ใส่ได้หรือเปล่าพี่เล็ก
เสื้อเนี่ย ใส่บ่ได้ก็เอานั่นแหละ พาดไปเลย ไว้บนรถ มันตรงเลยบ่
ตรงเลย แล้วบ้านกรวดสี่แยกบ้านกรวด
อืม
สุดยอด สบายใจ <laughs> อ้าวฮีโร่ตัวนี้ แม่นเท่าแก่ป่ะ
แม่นบ่เจ้าว่า บ่แม่น
ไม่ใช่ ของแกจะสีอันนี้กว่านี้ นี่ก็ร้านโทรศัพท์
รับมาบ่ โอ้สวดศาสตร์เลย
นี่บ้านกรวด ข้าวต้มเยอะแถวนี้ นี่ร้านข้าวต้ม โต อ๋อลงคลองแต่ คิดว่า ท่อหลุด โอ้มาถึงนี่น้ำมันยังไม่ลดเลย สบายใจแหละ
ช่วงที่
อุ่นใจ
ช่วงเรา
โอ้